เตสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยิ่งจดกันไส้
อืม
เงียบๆอย่างนี้ ไอ้กอน
แค่นั้นแหละ
ว่าแล้ว ไอ้ไอ้โกมาเร็วดิ
ไอ้ยกูรอเปิดไฟฟ้าอยู่
<laughs>
รอทำเหี้ยอะไรมันมาพรุ่งนี้
ไม่ใช่ไงมึงแค่ไม่นอนแล้วรอเปิดตอนเที่ยงคืน
ไอ้ก้อนหมูห้าห้าไอ้เหี้ยไอ้ก้อนมาจับหมูห้าห้าเลยใบ
เออ
เดี๋ยวรถ
เลยแต่
ลืมลงมัดกระเป๋ามาว่ะ
เอามืออ่ะจะลงเหี้ยทั้งหนา
เฮ้ยจบแล้ว เอ้ยมอสมันดีจริงมอสกระเป๋า
ถ้าอึกเลย
ไม่โหลด
คีเปอร์เอาแมน เอาหงายเลยลามะเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วเจ้าของอยู่ไหนวะ
ไม่มีหลังธรรมชาติก็มี
อ๋อนี่คือวัยรุ่นน้ำลายอ่ะไม่ใช่น้ำมันเหรออันเนี้ย ตอนนั้นอะไรแอมวารูปเลยเออ
เออแอลวาก็มีลบพื้นหลังไงกูเข้ามาแล้วเจอไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ลอมบี้เดิน สเกเลตันใส่หมวก
<laughs>
ไอ้มันยิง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 ไงธนูพิษเหรอวะ
โอเคไม่เวิร์ก
ไอ้ซอมบี้เลยเก้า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 ไอ้สมัยเขาว่าไงวะ
ฮะ
ซอมบี้มันเลยเก้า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 อ่ะ เฮ้ยคีเปอร์เอาแม่ไอ้เหี้ยแม่งอุ้ยสเกเลตันพิษ
พี่บอก โอ้ยเหี้ย เออไอสัตว์
โอ้คน คนมอสมากนะ
เสื้อผ้านะ
เกม
ไม่มีเลย
แขนหายหายครึ่งตัวเลย
โอเคดาบพังละ ไม่ใช่ดาบสิ
พี่ฟอนขึ้นมันดิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยว
ลงเลยไม่อยู่แล้ว
โอ้พรุ่งนี้มาแล้วเนาะ
เฮ้ย
จบแล้ว
ไหน
หอยกรมันไม่โหลดอ่ะ
เอ้ยกูเห็นวิ่งนะ
เฮ้ย
เลย
หาที่สร้างบ้านอื่นละ
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้
ไปฟังไหนดีวะ
แล้วทิ้งไว้นี่เนาะ
พี่ฟอน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่คิดจะไม่ ไม่คิดจะช่วยกูเลยเออ
ฮึบ
เฮ้ยหมวกเอนชานด้วยว่ะ
ให้ เอ็น พีซีโอ้โห
ฟกอยู่กูด้วย
เฮียอะไรเนี่ย ไอ้เฮียเยอะกว่าที่เห็นอีก
ไอ้เหี้ย จริงเว้ยมันเยอะกว่าที่เห็นนี่เว้ย
ไอ้พี่เรามาช่วยกันดิเราจะได้ไปตรงที่สร้างบ้าน
โกไม่ช่วยโจไม่ช่วย
เฮ้ย เจ็ดแม่สองร้อย
กูต้องการเกาะชิ้นนี้
อุ้ยอุ้ย ติดไฟ
หาของไม่เจอ
จะโกมาถึงก่อนโจอีก
ไอตัวมีขาเดินไปถึงที่เลย
ขนาดไม่
ก็ร้อยยี่สิบโอเคกูตอนนี้กูอยู่ที่ร้อยหกสิบเก้า
มานี่
เอ้า
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องหาแล้ว
ฮู้นี่
ก็ตรงนี้แหละเนี่ยพี่พี่เดินครับพี่โบน อ๋อลงถ้ำไปแล้วลงถ้ำไปแล้วพี่กรณ์พี่กรณ์
ว้าว
<laughs>
พี่กรณ์